ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ถึงเวลามันขึ้นปีใหม่ ขอแสดงยินดี ไปพบกับคุณปะปะอาคาวุธครับ ไปพบกับ ไปพบกับคุณ ปะ ไปพบกับคุณดับปังปอนอาคาวุธครับถึง ไปพบกับคุณปังปอนอาคาวุธครับ ไปถึง พบกับคุณปังปอนอาคาวุธครับถึง ไปพบกับไปพบกับปังปอนอาคาวุธครับถึง ไปพบกับ คุณปังปอนอาคาวุธครับ ถึงไปถึง ไปพบกับปังปอนอาคาวุธครับ ถึง ไปพบกับปังปอนอาคาวุธครับ ถึง ไปพบกับปังปอนอาคาวุธครับโดยทั่วกันครับ ไปพบกับปังปอนอาคาวุธครับถึง ไปพบกับปังปอนอาคาวุธครับ หมดเวลาของผมแล้ว ไปพบกับปังปอน อาคาวุธพบกันใหม่ปีหน้า ผมที่ได้มาพักพิงลาไปก่อนพบกันใหม่ปีหน้า ชม ไปพบกับป้าปะอาคาวุธสวัสดีครับ ไปพบกับ ป้าปะอาคาวุธครับ ไปพบกับป้า ปะอาคาวุธครับ